Damage สุดท้ายก็อยู่ที่ สี่แสนว่ะ สวัสดีไอ้พวกไม่มีคู่มาในทายทุกคน ซึ่งกูก็ไม่มีเหมือนกัน และก็หายหน้าหายตาไปนานเพราะว่าผมป่วย ซึ่งปัจจุบันกูก็ยังป่วยอยู่ แต่หมูกูสนน่ะกูจะทำคลิป แล้ววันนี้เราก็มีตัวละครอย่าง Ragna มารีวิวเนี่ย ซึ่งก็ดองจนเปื่อยละไม่ไม่ได้ทำสักที โดยตัวละครนี้เป็นตัวละครจากเรื่อง Ragna Crimson โดยตัวละครอย่าง Ragna เป็นตัวละครที่หาได้จากประตูลับนั่นเอง ประตูลับคริสต์มาสอ่ะ ก็ไปฟาร์มกันได้ ไม่ยากถ้าคุณมีความพยายาม มั้ง อ่ะมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาเข้าคาบทฤษฎีกันเลยดีกว่า โดยตัว Ragna เนี่ยจะมีค่าวางอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วางได้สี่ตัว แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะจะวางได้แค่ตัวเดียว ถามว่าทำไม เดี๋ยวไปรอดูใน passive ส่วน passive ของ Ragna passive ของ Ragna เองจะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกัน โดยส่วนแรกทุกครั้งที่ Ragna โจมตีอ่ะจะทำให้ศัตรูติดแช่แข็ง ก็จะคล้ายๆกับไอตัวแช่แข็งทั้งหลายอ่ะ แล้วก็ทุกครั้งที่ Ragna โจมตีอ่ะจะเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเอง สูงสุดได้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นการเก็บ stack นั่นเอง โดยไอ้เก็บ stack อันเนี้ยจะเอาไป combo กับ passive ข้างหน้าตัวของ passive ที่สองก็คือทุกครั้งที่วาง Ragna เพิ่มไปในสนาม buff อันเก่าที่ Ragna มีทั้งหมดที่ถูก buff อะถูก buff จากตัวเองหรือ buff จากตัวละครอื่นก็ได้อะจะถูกโอนย้ายไปหาตัวใหม่ อย่างเช่น ตัวเองเก็บ stack ของ passive แรกมาแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ปะถ้าวางตัวใหม่มาไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เก็บมาจาก passive แรกอะก็จะถูกโอนไปให้ตัวใหม่ แต่ยังสามารถเก็บเพิ่มได้ เพราะว่ามันจะถูกนับว่าตัวละคร reset แล้ว อย่างเช่น ถ้าสมมติเราให้ตัวเก่าตีจนครบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ปะแล้วเราวางตัวใหม่เพิ่มอ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เก่าก็ยังอยู่ แต่สามารถเก็บเพิ่มได้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากการวางตัวใหม่ ก็จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นการเก็บ stack ตัว Ragna เนี่ยส่วนตอน passive ที่สามก็คือ ถ้าวางตัว Ragna ตัวใหม่ลงไปอะ Ragna ตัวเก่าจะถูกลบทิ้ง แล้วก็จะเพิ่ม speed ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์คาบทฤษฎีก็จะประมาณนั้น พูดไปไม่เห็นภาพ เดี๋ยวมาลองให้ดูดีกว่าตอนนี้เราก็จะมีตัวของ Ragna แล้ว ซึ่ง Ragna ถ้าวางแล้วจะไม่สามารถขายได้ เพราะฉะนั้นก็เลือกที่วางดีๆ โดยวิธีเล่น Ragna ก็คือเราจะต้องเก็บ stack Ragna ก่อน ก่อนที่จะอัพตัวละคร วิธีทำยังไงก็เดี๋ยวทำให้ดู ก่อนอื่นก็คือเราก็เรียก unit มาก่อน เอ้ยเรียกมอน นี่จะเห็นปะก็จะเห็นว่าทุกครั้งที่ Ragna โจมตี มันจะขึ้นเพิ่ม damage ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์โดยจะเก็บได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมหลังจากนี้ Ragna ก็จะไม่ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มจากการเก็บ stack แล้วโดยนอกจาก stack ที่ตัวเองเก็บแล้วสามารถที่จะเอา buff ที่คนอื่น buff ให้ได้ด้วย เช่น buff speed ของฟูบุกิ หรือว่า buff damage ของ อุยก็ทำได้ แต่ว่าในห้อง sandbox แม่งอุยแม่ง buff damage ไม่ buff เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน เมื่อกี้นี้ฟูบุกิ buff speed ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ปะตอนนี้ speed ของ Ragna ก็จะเป็น ศูนย์จุดเก้าห้า แล้วก็ damage อีก หนึ่งจุดสี่ ใช่ปะอ่ะ เราจะลองวาง Ragna เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งโบ๊ะ ก็จะเห็นว่า buff เมื่อกี้นี้จะถูกโอนมาที่ตัวใหม่หมดเลย ก็จะเห็นว่า speed มันก็จะเร็วขึ้นด้วย เพราะมันเป็นของ passive ที่วางตัวใหม่แล้ว speed จะได้มากขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แล้วเราก็สามารถใช้ฟูบุกิในการ buff เพิ่มได้ เสร็จปุ๊บพอเราวางตัวใหม่แล้วเราก็ให้ Ragna โจมตีเหมือนเดิม ก็จะเห็นว่า Ragna buff damage มากขึ้นจาก สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์เพราะมันจะเป็นตัวคูณของค่าใหม่ด้วย อ่ะเราก็เอา Ragna ไปเก็บ passive นั่นเอง อ่ะพอมันศูนย์ปุ๊บ จริงๆ เราไม่ต้องรอมันศูนย์ก็ได้ เรานับไปเลยว่า Ragna ตีไปกี่ครั้งอะนับว่ามันตีครบสี่ครั้งก็กดวางตัวเพิ่มได้เพื่อความไว พอ stack เราครบปุ๊บเราก็วางเพิ่ม ก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้าหก speed จะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เห็นปะอ่ะเสร็จปุ๊บก็เหมือนเดิมเราก็ให้ Ragna ตีเรื่อยๆ ถ้าสมมติอยู่ในเกมจริงอยากให้ไวก็นับเลยหนึ่งครั้งสองสามสี่อ่ะสี่ครั้งแล้วใช่ปะแล้วก็วางตัวเพิ่ม เรียบร้อย ตอนนี้ Ragna ครบสี่ตัวแล้วจะวางเพิ่มไม่ได้แล้ว แล้วตัวใหม่เราก็ขายไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็คืออยู่ยังไงอยู่อย่างนั้น เสร็จปุ๊บพอวางตัวที่สี่แล้วเราก็ยังปั๊ม stack ได้อยู่ เราก็เอา Ragna ไปตีเหมือนเดิม แต่จริงๆถ้าเล่นเกมจริงก็คืออัปเกรดตัวมันเลยก็ได้ตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าบวกทีละยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งเยอะมากๆ แล้วจากเรา buff Ragna เสร็จแล้วเราก็อัปเกรดได้เลย มา แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู move ของ Ragna ด้วย อันนี้ก็จะเป็นท่าโจมตีแรก หลังจากอัปเกรดขั้นที่สามแล้วก็จะมีเปลี่ยนท่าใหม่นั่นเองว่าแต่ทำไมมันไม่มีเสียงเลยวะเนี่ย เศร้าอ่ะ หลังอัปเกรดที่เจ็ดก็จะมีเปลี่ยนท่าเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นท่าสุดท้ายละ ก็จะเห็นว่า Ragna ถ้าสมมติเราทำ buff ถูกต้องนะ damage มันก็จะเป็นแสนเลย เป็นตัวละครที่ damage แรงมากๆ โดยไม่ต้องมี Monarch วงเล็บมันไม่ควรมี Monarch ตัวละครนี้ไม่ควรมี Monarch เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามี Monarch แล้ว มันจะทำให้เราไม่สามารถทำ passive มันได้ เพราะ Monarch มันจะทำให้ตัวละครวางได้แค่ตัวเดียวใช่ปะเราเลยไม่สามารถที่จะ stack ของ passive มันได้ เพราะฉะนั้น buff ที่ดีที่สุดของตัว Ragna ก็คือ Ethereal เนี่ย ก็จะเห็นว่า damage ตอนท้ายอยู่ที่แสนสามทุกๆสี่วิ ซึ่งก็ถือว่าเวอร์มาก damage แม่งโคตรแรง แต่จริงๆเราสามารถทำให้มันแรงได้มากกว่านี้อีก ถ้าสมมุติว่าคุณใช้ตัวของอุย buff แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีซูบารุด้วยก็จะแรงขึ้นไปอีก แต่ว่าจะไม่สามารถใช้คู่กับซากุระได้ เพราะว่าซากุระไม่ใช่ตัว buff stat ซากุระมันเป็นตัวที่ยืม stat ไปใช้เลยอ่ะ ยืม speed ไปใช้ มันไม่ใช่ตัว buff ตัวเลข มันเลยไม่สามารถที่จะนับร่วมกันได้ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูในเกมจริงด้วย โดย Ragna ก็ drop จากประตูลับประตู tier สิบไปเองก็ drop อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วตัวของ Ragna เป็นตัวละครของอีเวนต์นี้ใช่ปะถ้าสมมติเอามาฟาร์มใน portal อีเวนต์เนี้ยก็จะได้การคูณ damage ด้วย มาเดี๋ยวจะลองทำ Ragna damage ที่แรงที่สุดให้ดู ก็อื่นก็ฟาร์มไปก่อน แล้วก็ถ้าเราจะเล่น Ragna ใช่ปะเราจะวางอุย โดยอุยอ่ะมันจะเก็บมันจะต้องเก็บ stack หก wave ใช่ปะแล้วก็เอาตัวอุยมาวางไว้ก่อนเลย จะได้ไวต่อการเก็บ stack ที่เหลือก็ฟาร์มตังต่อ โอเค ตอนนี้เราก็ฟาร์มตังเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตัวอุยยัง buff ไม่ครบ เดี๋ยวอันนี้อยู่ก่อนเลย ในคลิปตอนอัดอันนี้กูหลอน วิธีที่จะดูว่าอุย buff ครบหรือยังอ่ะ ก็คือให้ไปดูที่ unit ตัวอื่น ว่าได้ buff damage กับ res หรือยัง จริงๆตอนนี้อุย buff ครบแล้ว แต่กูหลอนเอง แต่ว่ารอเราก็จะเอา Ragna มาตีเก็บแตกก่อนเลย แล้วก็วาง Ragna ไว้เลย เสร็จปุ๊บ เราจะเอาตัวไหนที่เป็นตัว buff Ragna เราก็วางใกล้ๆ Ragna ไปหมด ทีนี้เราก็รอ Ragna ตีเก็บ stack ไป หลังจากเรา buff อะไรเสร็จสรรพแล้ว เราก็ดูว่า Ragna เก็บ stack ครบหรือยัง ถ้า Ragna เก็บ stack ครบแล้วเราก็วาง Ragna เพิ่มได้เลย เดี๋ยวมันก็รอ Ragna ตีสี่ครั้ง แล้วค่อยวาง Ragna ใหม่ เมื่อกี้ตีไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ปะอ่ะ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่อ่ะ ครบสี่ครั้งปุ๊บ วางเพิ่ม จะเห็นว่าตอนนี้ damage เริ่มที่จะพุ่งพล่านแล้ว แล้วก็ยาวๆครับผม ตอนเนี้ย ไม่รู้ว่า Ragna เก็บ stack ก่อน หรือว่ากูจะบ้านไหม้ก่อน มอนเริ่มหลุดแล้ว พอ Ragna stack ครบปุ๊บก็วางเหมือนเดิม นี่ก็จะเห็นว่าเราวางครบสี่ตัวแล้วใช่ปะแล้วเราก็อัพ Ragna จนเต็มได้เลย แล้วเราก็จะมาดูว่า damage สุดท้ายอยู่ที่เท่าไหร่ damage สุดท้ายก็อยู่ที่สี่แสนว่ะ ถ้าเอามาเล่นในอีเวนต์ก็ damage ก็จะได้ประมาณนี้นั่นเอง ถือว่าแรงสัตว์ระยำเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลย แนะนำให้รีบฟาร์มหาก่อนอีเวนต์หมดนะครับผม แต่ตัวมันแอบเล่นยากไปนิดนึง แต่ว่าถ้าค่อยๆแล้วเข้าใจก็ไม่ยากเท่าไหร่ เอามาบอสออกมาละ เดี๋ยวดู damage ที่เข้าบอสด้วย โอ้โหไอ้เหี้ยเลือดบอสสองล้านจริงไหมเนี่ยเย็บแม่หายเป็นข้อเลยเวนไปแล้ว เรียบร้อย easy ส่วน cosmetic ของ Ragna ก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่าเท่เอาเรื่องอยู่นะ โดยทั้งหมดของ Ragna ก็จะมีเพียงเท่านี้ ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปก็ฝากพิมพ์บอกในคอมเมนต์ด้วย เหมือนคลิปที่แล้วอ่ะ คลิปที่แล้วก็บอกผิดนิดหน่อย sorry เหมือนเดิม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม หรือว่ามีอะไรจะติชมหรือยังไงก็คอมเมนต์ให้ล่างให้ด้วย อ่านเสมอทุกคลิป สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชม